สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับมื้อนี้พาเพื่อนๆมาทุ่งนาครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา กลางทุ่งนาเนาะครับเนาะโอ้บรรยากาศช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าจะแห้งแห้งหลายครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยว แต่ว่า ยายของยุ้ยหงก็ได้ปลูกข้าวโพดปลูกแตงไว้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศตามทุ่งนาเนาะครับเนาะ ปลูกผักไว้กินครับเพื่อนๆครับ พระเจ้ากับปลูกมีปลูกอ้อยปลูก ช่วงนี้ก็ขึ้นน้ำอ้อยอยู่เนาะครับเนาะพากันขึ้นน้ำอ้อยกันอยู่ บรรยากาศบ้านๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ นี่ก็เฮ็ด บ้านน้อยไว้ บ้าน สำหรับพักเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ วิธี บ้านๆบรรยากาศ บ้านๆโอ้หญ้าหลายเว้ยใบตะไคร้หญ้าเนาะครับเนาะนี่เนาะ อากาศร้อนครับ อากาศร้อนบ่ค่อยมีลมเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็บักม่วงก็เริ่มเป็นหมากครับเพื่อนๆครับ บักม่วง ม่วงก็เริ่มเป็นหมากเนาะครับเนาะ หมากอ่อนโอ้ยสมปิดเลยครับนี่บักม่วง เหมือนจะเป็นบักม่วงค้ำเนาะครับนี่เนาะ ม่วงค้ำ โอ้ปลาข้าวโพด นี่จะเป็นถั่วครับเพื่อนๆครับ ห้างถั่ว แต่บ่ค่อยได้ว่าง แล้วก็ยากเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ไปขึ้นน้ำอ้อยพู้นอยู่ใต้ๆพู้นครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เอาหญ้า นี่น่าจะเป็นบวบ โอ้นี่แตงครับแต่ว่าแตงบ่ได้เฮ็ดห้างให้มันเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดข้างให้มัน แตงกวา ยายแตงกวา มีสมิติ
มีแปลง
อ๋อมีอีกแปลงหนึ่ง
นี่ แปลงบ่พอนี่
โอ้นี่ครับเพื่อนครับ แตงกวาเนาะครับเนาะ ปลูกถิ่มไว้ปลูกแบบธรรมชาติแหละครับเพื่อนครับ พอได้เก็บ กินกับแก้วกับอย่างเนาะครับเนาะ แตงกวา หลายเติบอยู่ครับนี่ อันนี้แค่ ของเดียวเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นบวบ หอม เดี๋ยวเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดครับเพื่อนครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ นี่เป็นป่าข้าวโพดประมาณ3 ไร่นา4 ไร่นาเนาะครับเนาะปลูกในไร่นาหลังจากที่เก็บเกี่ยว ข้าวแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเก็บผลผลิตข้าวออกแล้วก็ ปลูกข้าวโพดต่อเนาะครับเนาะ หลายไร่อยู่ครับ หลายไร่อยู่ บรรยากาศดีครับนี่เริ่มมีลมแล้วครับเพื่อนครับเริ่มมีลมแล้ว นี่ กำลังจะเป็นฝักครับ <laughs> ลูกน้องกับมาบาดนี่ โอ้นี่ก็จะเป็นฟักทองครับเพื่อนครับ กำลังติดลูกเลยครับ กำลังติดลูกเลย กำลังแก้วแซบ น่าจะเป็นสอนแดงแล้วครับเพื่อนครับนี่ หน่วยหลายๆ นะครับ เริ่มแล้วเด้ครับนี่ ฟักทอง นี่ครับ โอ้เยอะเลยครับนี่ นี่นะครับ ปลูกไว้เนาะครับเนาะ ข้าวโพดก็กำลังเป็นฝักครับเพื่อนๆครับ ทั้งแตงกวาทั้ง ฟักทอง ฟักทองเยอะอยู่ครับเนาะครับเนาะ โอ้หลาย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  ผลผลิตถือว่า ดีอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับเพื่อนครับ ฟักทองเนาะครับเนาะ บรรยากาศก็ดีดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาเบิงแตงกวามาเบิง อึเนาะครับเนาะอึ กำลังเป็นดอกเยอะแยะเลยครับ โอ้ ว่ามันหน่อยๆนะครับนี่ ให้น้าหนึงนี่ปลูกนี่ เป็นลูกติดลูกดีขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคเลยครับเพื่อนครับ พอจะถึงตอนได้เก็บผลผลิตนี่โอ้สงสัยจะได้เยอะอยู่นะครับเนาะ นี่เป็นบ่อบาดาลครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ ได้มาเบิงมาชมบรรยากาศแบบนี้ก็สบายใจดีครับเพื่อนๆครับ หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองเนาะครับเนาะ จังไดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ คลิป บรรยากาศดีๆกับยุ้ยหงครับ มีเวลาอยู่หงก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งได้เรื่อยๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้กลับมาบ้านก็จะมีเวลาออกมาท่องไร่ท่องหาดูอยู่ครับ จังไดแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อนๆครับ เพื่อที่จะบ่พลาด คลิปใหม่ๆของยุ้ยหงเนาะครับเนาะ คลิปนี้ยุ้ยหงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ